ครับผมสวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะ บัตรชุมกระแสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 18 19เนี่ยแหละ นะครับ ก็ให้มาดูนะครับว่าลูกค้าก็ให้เราจัดชุดให้นะครับจะมีทั้ง ปั๊มน้ำชุดปั๊มนะครับ แล้วก็ท่อ PE ไซส์ PN10 เลยนะ แล้วก็บิ๊กกันตัวใหญ่ ก็อันนี้จริงๆยังไม่ใหญ่มีใหญ่กว่านี้นะ แต่นี่ก็ถือว่าใหญ่สำหรับบ้านเราแล้วนานๆจะเจอทีเพราะว่าเจอใหญ่สุดเนี่ยเคยเจอที่ลพบุรีเป็นลูก เป็นคนออสเตรเลีย มาทำปลูกการปลูกข้าวโพดที่ บ้านเรานะครับ เราก็จัดชุดปั๊มกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ สปริงเกอร์เข้ามาจากต่างประเทศไม่มี แต่ก็ได้ปั๊มของเราไปก็ใช้งานยังทุกวันนี้หลาย3 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย ก็มาดูก่อนโควิดเนี่ยก่อนโควิดนานเลยแหละ สั่งไป2ชุด นะครับ ตัวนั้นจะเป็นสาย PE ม้วนแบบใหญ่ๆเลยโลเบิ่มเลย ใช้รถนั่งขับคันใหญ่ๆเลย โอเค เดี๋ยวมาดูบิ๊กกันตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งนะ ถ้าทุกอย่างเขาพร้อมนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ ไม่หนักเท่าไหร่นะ มันเป็นอลูมิเนียมแรกๆผมก็คิดว่าหนัก เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ย เคยสั่งมาทิ้งแล้วนานมากแล้วนะครับ นานมากแล้ว แต่2 นิ้วเรื่อยๆนะครับ ไม่ผิดกับ2 นิ้วนะ2 นิ้วแค่ตัวแค่นี้เองนะ นี่พอเจอ3 นิ้วไปนี่ สูงไม่เท่าตัว นะครับ ก็ตัวนี้ก็จัดทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยนะครับ น้ำหนักแค่ประมาณสัก10 กว่ากิโลได้นะ เบาอยู่ เบาอยู่นะครับ ผมสูง168ไอ้นี่น่าจะ140เนี่ย โอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่ สวนแปลงใหญ่ๆนะครับฟาร์มใหญ่ๆมันจะคุ้มนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะอัตราการรัศมีเขายิงเนี่ยประมาณสัก70ข้างละ70นะครับ70 เมตร รอบตัวก็ประมาณ140ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้เกินเขาได้ประมาณอีกสัก80ไหม นะครับเดี๋ยวต้องลองดู นะครับ เพราะว่าแต่ปั๊มมา70มันได้แน่นอนนะครับ แต่อยากให้เกิน ผมก็กลัวเรื่องท่ออย่างเดียว <laughs> เอาไม่อยู่ต้องเป็นระบบหน้าแปลนนะครับ เป็นเกลียวเป็นอะไรไม่ได้ ต้องเป็นระบบหน้าแปลน ก็ถ้าใครดูคลิปผมมาผมก็เอาของไปส่งเรียบร้อยแล้ว เอาท่อไปส่งเรียบร้อยแล้วเป็นระบบหน้าแปลนนะครับ ถ้าเป็นเกลียวเป็นกาวหรือเป็น taper หลุดหมดแน่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามบิ๊กจ๊อดนะครับ คือหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณใช้งานให้ถูกวิธี เนี่ยอย่างงบประมาณเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อที่ ทั้งหมดมันกิโลนึงอะนะครับ กิโลนึงก็กี่ไร่คุณคำนวณดูลงทุนค่าท่อ ค่าปั๊ม ค่าบิ๊กกันด้วย งบก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท ท่อเป็น PE หนานะ ไม่ใช่ท่อ PVC ธรรมดาใช้ไม่ได้กับไอ้พวกนี้นะครับ พวกนี้ถ้า 3 นิ้วคุณอย่าไปใช้แต่ 2 นิ้วใช้ได้เพราะตัวมันต่างกันเยอะนะครับ ถ้า 3 นิ้วเนี่ยคุณต้องเล่น PN10 เลย เป็นระบบหน้าแปลนเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วคอยติดตามบิ๊กจ๊อดนะครับ น่าจะประมาณอาทิตย์กว่านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งให้ ครับผม ขอบคุณครับ